สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดร์เบลเลนในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียสมัยที่สองในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดร์เบลเลนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียกรุงเวียนนา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียอีกวาระหนึ่ง ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวออสเตรียมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้ามั่นใจว่าประสบการณ์ในการดำรงตำแหน่งที่ผ่านมากอบกับการสนับสนุนของท่านจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันเข้มแข็งและรุ่งเรืองที่มีอยู่ระหว่างประเทศของเราทั้งสองให้มั่นคงยิ่งขึ้นไป ประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐออสเตรียในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้กระชับแน่นแฟ้น และในขณะเดียวกันจะแสวงหาโอกาสในการพัฒนาความร่วมมือด้านใหม่ๆเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหิดล และองค์กรสุขภาพระดับโลก อาทิองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ธนาคารโลก องค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐ องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ และหน่วยงานระดับนานาชาติต่างๆ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อสร้างวาระใหม่ทางสุขภาพ ณ จุดเชื่อมโยงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพ มีผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานระดับนานาชาติเข้าร่วมประชุม และเสนอประเด็นนโยบายด้านสุขภาพที่สำคัญ เกิดประโยชน์แก่นักวิชาการและผู้นำด้านสาธารณสุขของไทย สร้างเครือข่ายระหว่างองค์กร นักวิชาการ และผู้นำด้านสาธารณสุขระดับโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งผลดีต่อประเทศในการแสดงบทบาททางด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้ประจักษ์แก่เวทีโลก โอกาสนี้ทรงฟังนายบรรทูลล่ำซำประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทย และดอกเตอร์วันธนาศิวะ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิวิจัยเพื่อวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนิเวศวิทยาประเทศอินเดีย บรรยายในหัวข้อที่เชื่อมโยงระหว่างสิ่งแวดล้อมโลกในปัจจุบันที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ การเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆในระบบธรรมชาติของโลก ที่มีผลกระทบในทางลบต่อสุขภาพของมนุษย์ และระบบนิเวศในหลายทาง จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการภายในการประชุมนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย ปีประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระราชธิดาในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก หัวข้อ Contribution to Thailand แสดงถึงพระกรณียกิจทำอะไรเพื่อประเทศไทย สิ่งที่ปลูกฝังในครอบครัวมหิดลตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทรงบำเพ็ญตลอดพระชนชีพด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู นอกจากทรงงานเป็นสมเด็จอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ยังทรงพัฒนาต่อยอดหน่วยงานองค์กร มูลนิธิในพระอุปถัมภ์และที่ทรงเป็นองค์ประธานทั้งด้านการศึกษา การแพทย์ การสังคมสงเคราะห์ แม้ว่าจะสิ้นพระชนม์กว่า สิบ ปีแล้ว หน่วยงานต่างๆยังเติบโตก้าวหน้าสร้างประโยชน์ให้สังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ผลของพระกรณียกิจเป็นที่ประจักษ์ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกจึงประกาศพระนามยกย่องในฐานะบุคคลสำคัญของโลกในโอกาส หนึ่งร้อย ปีประสูติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายกองเอกเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัชรองประธานรักษาการประธานมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในนามมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และในนามคณะกรรมการมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้มีจิตศรัทธาเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวปาริสาจรงามเนตรประธานกรรมการบริษัทอยู่เจริญธัญญะคลองสี่จำกัดและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสมทรงยนตรลักษณ์รองประธานฝ่ายจัดหาทุนมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้คณะบุคคลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนได้สนับสนุนและพัฒนากิจกรรมต่างๆชมรม To Be Number One จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามหลักการ สามก สามย และแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ให้กับสมาชิกเพื่อรู้เท่าทันปัญหายาเสพติด ทั้งจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีสมาชิกอาสาสมัครแกนนำประจำศูนย์ซึ่งได้รับการอบรมจากวิทยากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์เรื่องการให้คำปรึกษากับวัยรุ่นรับฟังปัญหาชี้แนะให้คำแนะนำได้ตรงจุดโดยเชื่อว่าเพื่อนคือมิตรที่ดีที่สุดในการช่วยเหลือกันและกันในเรื่องต่างๆ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดนครสวรรค์ที่น้อมนำแนวทางโครงการมาดำเนินการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องภายใต้วิสัยทัศน์เยาวชนคนนครสวรรค์เก่งดีมีสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดและกลยุทธ์เด็กนำผู้ใหญ่หนุนชุมชนมีส่วนร่วม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสมทบทุนโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One และพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหกพร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One ของโรงเรียนและสถานศึกษาต่างๆในจังหวัด พร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมสุขยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก